สองล็อก
มานี่
แม่เฮ็ดหยัง
แม่เฮ็ดหยังครับน่ะ
หายากิน
ก็ได้กินยาแท้
ยาลดความสวย
อู้ยถึงสิกะว่า
เขาสอบร้องเพลงปะ
ยังไง
รางวัลคนคอย
เออ ได้ว่าไป
มาบ่ น้องจ๋าพี่มาสารภาพ จงทราบรองให้ดีที่เหตุผล อย่าลืมสัจจะของคนจน สิ้นฝนปีนี้พี่จะมา
สองปีให้หลังพี่ยังบอก พี่ล้อนหลอกเหมือนลิงเสียจริงนะ รางวัลของพี่ที่ให้มา คือน้ำตาเป็นเพื่อนช่วยเตือนตน
พี่จนราคาข้าวนั้นไม่ขึ้น แม่สามชื่นให้น้องตรองเถิดนาทำนาได้ข้าวไม่มีราคา น้องจ๋าไม่ควรด่วนขากัน
วีดปีนั้น ปีหลังเป็นอย่างพี่ปีหาทางหลอกต้ม ตัวให้แต่คอย ทุกบ่อน้อยกะหูอยู่เต็มใจ ให้สิทนรอไว้พบแต่ความเจ็บช้ำใจดำเสียจริงผู้ชาย ที่ใจมันร้ายปากที่พูดหวานดี รอได้รอได้พี่จะให้รางวัล
บ่แม่น
จากนั้น
พอแล้ว
ให้มันจบ
เอายังอีกบ้าง
หวังดีจากนั้นอย่าง จากนั้นเลยมาเป็นปีอย่าง
จากนั้นเลยมาหนึ่งปีปอมันที่มีว่าจะขายแต่งงาน
ไปติ
เออ
โอ้ แม่ดอกจำปี คิดที่เห็นใจพี่บ้าง พอมันถูกพอค้าคนกลาง โลไม่กี่สตางค์ขายมันก็ขาดทุน
แสนน้องว่าว่าพูดอย่าง
จันจอจัน
จอจัน
แสนน้องว่าจอจันอายว่าที่หาของมัน หาของกำนั้นตัวให้ใจน้องอุ่นหลอกให้คนคอยหัวมุน เพื่อนคอยคำจุนคือน้ำตาคนคอย ลิ้นไหลย่อยเป็นรางวัลของพี่ ของที่มีให้น้อง
ตัวให้แต่คอย
ตัวให้แต่คอย ถูกปอน้อยกะหูอยู่เต็มใจ
มีดอ้อยจ้อย
ฮะ
มีดอ้อยจ้อย
มีดอ้อยจอย มันหน่อยนี้หัวใจไผสิทนรอไหวพบแต่ความเจ็บช้ำ
ใจดำ
ไผสีทนท่านไหวแม่นบ่ตายก็ยังน้อย
ใช่กับจงคอยเตีย
เออเอาเท่านี้ก่อน
เออ จงคอยบัดนี้ให้มันจิจบแล้ว
จงคอย
เอาจงคอย
รออีกหนึ่งปี ไม่มาปีนี้อย่ารอพี่อีกเลย รอได้พี่จะให้รางวัล สุขสันต์อยากว่าคนเย้อเย้ย
รางวัลที่พี่ว่านี้เอ่ยโทษพี่เอ๋ยคงมีแต่น้ำตา
แม่นอยู่ติ
ยังอีกเนาะ
แม่นบอกให้รอความหวัง
บอกให้รอความหวัง บางครั้งจะน้ำตาดองหน้า
อันใดฟ้า
วันใดฟ้ากองเมฆาวันใด
ห้องดังฟ้า
ฟ้ากองดัง
ฟ้ากองดังมา
ดังมา
มา
มองเมฆาหมดสุดแสงกล้ำกลื
มองเมฆา
อย่าระแวงพี่เลย
น
น้องเอ๋ยเชื่อพี่เถิดควันยืน ปีนี้ไม่เปลี่ยนใจเป็นอื่น ไม่ให้กำเกินเหมือนเมื่อคาลัง
รอขอรอพี่ อีกหนึ่งปีน้องจะรอความหวัง อย่าให้น้ำตาไหลหลัง เมื่อหมดความหวังคงมีแต่น้ำตา
รอเด้อลาพี่เสียหาเงินมาบ่ให้น้องมองมน จงอดทนถ้าอายรอไว้อีกหนึ่งปีถึงปีนี้บ่ให้นางเงาหงอยให้รางวัลคนคอย อย่างบ่มีนอกความกุมเอ
สุดยอดมากให้แม่ร้องให้แม่ร้องแทนสุภัตตาได้ปะ
จบอย่างทุลักทุเล
ตะกี้แม่ร้องภูกระเลิงชัยไง แม่ก็เลยได้เนี่ยแบบนี้ได้มันมันลืมเนาะมัน
อืม ก็หลายปีแล้วเนาะ
มันโดนแล้วเนาะสุดยอด
สุดยอด
รอฟังครับ
เธอต้องลองลองเร็วกว่านี้เพราะว่าเธอลองเยินพวด
เออ
เอาเงิน
มันเป็นสามชาเด้
เอาว่าสอบมาว่าเงิน
สอบเนาะไปใส่ดนตรีเขาปฏิได้
เออ น้องจ๋าพี่มาสารภาพ
พี่ยาวส่งให้แม่เนี่ยเท่าไหร่ไป
เจ้าเฮ็ดหยังแม่
หายากิน
นี่แล้วอยู่ที่
หายา
เอาอย่าไรติฮะ
บ่อ่ะพี่น้องคลิปนี้เอาไว้สนิทซะก่อนนะคะ รอฟัง
บนเวที
อ่า บนเวทีแล้วก็ใส่ดนตรีสดนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย